ข้าวโพดนี่นะ
ช่วยโต้ยช่วยโต้ยอย่างไรเนาะ
เออช่วยจิ้มช่วยจิ้มเนี่ยเขากับปากก้าเอามา เขาเขาปากก้าเอามาแล้วก็ ก็แจ้งไปหาปหลวงพอดีผมก็ผมก็เป็นผู้ช่วยเนาะผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ปหลวงก็
ครับ
โทรมาหาผมผมก็ขยับไปเจ๊กันแล้วไป
ครับ
หนุ่มผ้าครับผมตันเนาะพังนะ
เออ ครับ
ตอนกี่โมงก็ผู้ช่วย
แล้วก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงเกิง
วันที่
เช้าสามเช้าสามสามสิบครับประมาณเนี้ย
วันที่สองคืนคืนที่สองห้า
วันที่เช้าห้า เช้าห้าเช้าห้า
ครับ
คือคือวันที่เช้าห้า ก็มันมีไผ่กล้าเข้ามามันก็
ครับ ตอนตอนตอนที่ชาวบ้าน โทรแจ้งเนาะ
ครับครับครับ
เสร็จแล้วก็ผู้ช่วยก็ มามา
ครับปหลวงครับมาครับมามามาเป็นโมแล้วครับมา
กับพ่อหลวง มามาเป็นหมู่เนาะ
ครับเขาก็ว่า
มาถึงหันหันไฟลุกกันเนาะ
หันไฟลุกที่แรกเขาจะไปเอาไฟเอาน้ำไปหดผู้ป่วยผมว่าโอ้ไปหดแล้วจะได้เดี๋ยวคนตายไหนเนาะ
โอ้ ครับ
เดี๋ยวมาช่วยกันนี่ก่อนเดี๋ยวไฟจะลามอีกอ่ะผมก็
เอาไฟ
พอดีมันมีก๊อกน้ำอยู่หั่นครับนะ
ตอนนี้ อ๋อมันใกล้ฮันเนาะก็น้ำ
มันมีเออมันมีก๊อกน้ำอยู่หั่นแล้วก็เอามาหดนี่พอไฟลามไปพุ่นพอมาขึ้นไปแถวบนนะครับมันพอแล้ว
ครับ โอ้แล้วก็หลังจากนั้นไฟลุกเนี่ยเอาน้ำมาหดตัวนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ครับครับ
อ่าตอนผู้ป่วยจุโล อ่าผู้บาดเจ็บเนี่ยจุโลว่าผู้ผู้ช่วยมาถึงเนี่ยไฟมันลุกอยู่
มันควนตั้งตั้งหลังนะครับมันจะควนควนควนจุ้งๆอยู่ครับมันดิ้นอยู่เขาจะเอาน้ำไปดับผมผมมาหื้อดับครับ
ออกควันข้างหลังมันมันดิ้นเนาะมันดิ้นเนาะ ครับ
ถ้าเอาน้ำหดปุ๊บนี่มันอาจจะ
ครับ
มันจะซอดมันจะนี่ครับเนาะ
ครับแต่ว่าตอนนั้นมันมันก็ดิ้น
ครับ
ทำเพื่อไฟดับ
อ๋อมัน ดิ้นกับแข่มือกับ
มือ
ตัว
ครับ
เออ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 
เออเออดิ้น
อ๋อ
เออครับ
แบบ
อ๋อตัวนี้ขยับได้เลยเนาะ
คำนี้ได้ละ
ไม่มาได้ครับมันขยับมันได้
แล้วควันอย่างไหม้กับทางหลังกันเนาะ
ครับครับมันเหลือเสื้อนี่น้อยเดียวมันได้ครับ
ครับ
เหลือกับเสื้อนี่น้อยเดียวมันได้
อืม
เหลือกับเสื้อ
ใส่มันไหม้ทั่วร่างกันเนาะ
ไม่มัดครับ
อ๋อไหม้ทั่วร่างบนเนาะ
ไม่บัล
แล้วคืนนั้นได้มีการแจ้งของภาคก่อน
แจ้งครับแจ้ง
แล้วร้อยเวรมาก่อน
พอดีผมโทรไปหาตู้นะครับน้อง
ครับครับ
โทรไปหาดามแล้วก็ดามมันอยู่จะให้ผมว่า ดาบ ช่วยอันโทรหากู้ภัยกิน
ครับครับ
อืมช่วยพอดีก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เนาะ
อ่าหน่วยที่มาเป็นกู้ภัยของที่ไหนมูเนาะไม่สาย
ที่ไหนมาโห้ครับมัน
แต่ว่าชื่อมูที่อย่างมูเนาะ
ครับครับครับ
อ๋อครับ
ตู้ยาวนี่เปิดจะหู้อยู่ครับ
อ๋อครับผม
บ่บ่บ่ฮู้หน่วยไหนครับ
ครับครับหลังจากนั้นอ่า
พอดีก็
อ่าเจ้าที่ตำรวจได้มาถึงที่เกิดเหตุแล้วเนาะ
ครับกู้ภัยมาก่อนครับกู้ภัยมาก่อน
กู้ภัยมาก่อนเนาะ กู้ภัยมาแล้วตำรวจมา
ครับ
ตำรวจคือร้อยเวรเนาะร้อยเวรมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยเว้น
มันจะอะไรหัวหน้าตู้อะไร
ผมมามาเจ้าครับผมมาเจ้าหัวหน้าตู้มาเหมือนกัน
อ๋อร้อยเวรมาตอนเจ้า
มามาตอนเจ้าครับ
เสร็จแล้วเจ้ารบมาถึงก็ อ่ากู้ภัยกับปฐมปฐมพยาบาลแล้วก็
ครับ
นำร่างผู้บาดเจ็บ
ครับครับใส่เป๊ใส่อย่างขึ้นไปห้องไปไปโรงพยาบาลครับ
ไปส่งโรงพยาบาล ครับ อืม
มันจะมีมีหลักฐานหลักฐานเฮียอยู่ที่
ครับ ประธานนะครับ
หลักฐานมันมันจะมี
กลางคืนเหรอ
กลางคืนนี่ก็ มีปิ่นมาข้างมาเข้ามันได้
อ๋อ
ขาเดิบกับเปรียวเนาะ
ที่เขาแอลเล่นเออ
แต่เป็นเส้นทางที่เปลี่ยวอยู่ก่อ
ครับที่เส้นทางที่เปียวบางให้มาดีเขากับม้าเขา
อ๋อแต่ปกติที่เพิ่นก็มาใจกันเนาะถ้าคนทั่วไปเนาะ
มาใจครับ ครับ
จะใจเฉพาะคนหมู่บ้านกันหรือจะได้
มันเป็นทางตั้งพานนะครับตั้งพาน
ครับตั้งพาน
จาก
ไปหาขุนน้ำนางนอนนะครับ
อ๋อนี่มันทะลุขุนน้ำมังนอนได้เนาะ
ตั้งพานนั้นทะลุครับ
ครับ
ที่แรกว่าปหลวงว่าจะมาพอดีเตะบอลอยู่
เออเออ